น้องสาวท่านนี้นะคะ เธอมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอนะคะ เมื่อสมัยก่อนที่เธอเพิ่งเข้าวงการสายฝอใหม่ๆ เธอบอกว่าเธอคบหากับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วประมาณว่ามันหลงตัวเองมากนะคะ เขาชอบเรื่องกินส้มตำแซ่บๆ มากนะคะ แล้วแถมจะให้เธอร่วมวงการกินส้มตำด้วยนะคะ แต่ว่าเธอไม่ยอมนะคะ ไอ้การที่เห็นแฟนตัวเองไปนั่งกินส้มตำ ไปนอนกินส้มตำกับคนอื่น มันก็เจ็บปวดพอแล้ว นี่ยังจะให้เธอร่วมวงสังคณาญาติกินส้มตำด้วยอีก เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหว ฝรั่งพูดว่า เธอต้องทำใจยอมรับนะ เพราะว่าฉันเป็นฝรั่งมาจากต่างประเทศ ผู้หญิงไทยพร้อมที่จะอ้าแขนรองรับฉันอยู่แล้ว สาวไทยแค่ฉันกระดิกนิ้ว ก็วิ่งมาหาฉันแล้ว เพราะว่าฉันมีเงิน เพราะว่าค่าเงินของฉันมันเยอะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เธอบอกว่ามันทุเรศมาก เขาหลงตัวเองมากนะคะ เขาบอกว่าคือมันเป็นถ้อยคำที่ออกจากปากเขานี่ มันดูถูกผู้หญิงไทยมากนะคะ คือเขาบอกว่าโยนเศษเงินให้แค่นั้นผู้หญิงไทยก็วิ่งแล่นมาหาเขาแล้วนะคะ โอ้โห เธอบอกว่าเธอทนอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้น่าจะไม่นานนะคะ ดูอาการแล้ว หรือว่าด้วยความรักคิดว่าความดีจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ผู้ชายที่มีทัศนคติแบบเนี้ยเลิกได้เลิกเลยนะคะ ไอ้การที่เขาขอคุณไปกินส้มตำกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ คุณไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าผู้ชายเอ่ยปากแบบเนี้ย มันไม่มีครั้งแรกครั้งเดียวแน่นอน มันจะต้องมีไปตลอดชีวิตนะคะ มันไม่หยุดที่ผู้หญิงแค่คนเดียว ดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจ บอกเลิกไปเลยนะคะ เดินหน้าหาใหม่ ถึงแม้มันจะหายากก็ตาม แต่เราก็ต้องไม่จมอยู่ ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับความเสียใจแบบนี้นะคะ ชีวิตเรามีคุณค่ามากกว่าผู้ชายสวะสวะแบบนี้นะคะ อย่าคิดว่าฝรั่งดีทุกคน ฝรั่งไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดีทุกคน เจอคนเลวนี่สุดๆ นะคะ ป้าแก้วจะบอกให้ มันไม่ต่างอะไรกับผู้ชายไทยหรือผู้ชายทั่วโลกนะคะ บทมันจะเลวมันก็เลว ถ้าเจอผู้ชายดีนะคะ คุณจงรักษาไว้ ถ้าเจอผู้ชายแบบเนี้ย <coughs> ไสหัวมันออกไปนะ อย่าไปอาลัยอาวรณ์ อย่าไปเอาคุณค่าของตัวเองไปลดลง ลดตัวเองลงไปกับผู้ชายประเภทนี้นะคะ ป้าแก้วก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากไว้ สาวไทยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกรธหรือเขาจะอะไรนะคะ คือถ้าเจอผู้ชายแบบเนี้ยบายบายเลยนะคะ